ทำไมล่ะลูกนี่มาแล้วครับ skin เอนโซครับผม skin เอนโซมาแล้วครับ อย่าบังอย่าบังอย่าบัง อันนี้ชื่อว่า skin เอนโซสงกรานต์ fest เหรอ เฟสหรือฟิตมองไม่ค่อยเห็นนะสายตาไม่ค่อยดีขอ cap รูปไว้หน่อยนะแป๊บนึง ไอ้ยาเขาได้ skin ของตัวหลักเหรอเว้ย <laughs> ปึ๊บนี่โอ้โหมาแล้วฮะเด็กต้าโอ้โหตัดเลยฮะแต่ให้ตัดเหล็กตัดลวดตัดประตูตัดได้แต่ให้ตัดใจจากเธอมันยากจริงๆอ่ะคือทำไมดูน่ารักเซ็กซี่อย่างนี้อะจ๊ะหมุนได้ไหมไม่ได้อีกเดี๋ยว cap รูปก่อน cap รูปไว้ช่วยตัวเองก่อน <laughs> อะไรของพี่วะ เอาไว้ช่วยตัวเองเหมือนเอาไว้ดูรูปเฉยๆอย่าไปคิดมาก ปึ๊บอวดเพื่อนมาหน่อย ไอ้น่ารักนะเนาะเป็น skin สงกรานต์ของเขาเขาเขียนว่าสงกรานต์เห็นไหม เมื่อกี้นี้ก็เขียนสงกรานต์ใช่ไหม โอ้โหเซริก้าน้องหนู เธอขี่ป้อมปืนอย่างนี้เลยเหรอ เปลี่ยนเทริก้า มันจะมีพวกกลุ่มแต่งรูปอะแล้วมีพวกผู้หญิงชอบลงรูปเซ็กซี่ บางทีก็ขี่ม้าอยู่บอกว่าช่วยเปลี่ยนจากขี่ม้าเป็นขี่อย่างอื่นแทนได้ไหม <laughs> นี่ขี่ป้อมปืนไงแคปไปหน่อย น่าจะค่ะมันน่าจะเป็นคำว่าสงกรานต์ fest เนาะ fest ก็คือน่าจะแปลว่าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะปั๊บ ปั๊บโหกระชากน้ำมาแบบนี้แล้วก็มีปลาฉุบมาไปก็โชว์เซ็กซี่อยู่นะแต่ว่าอันนี้เขา มันดูเว้านูนนะ ไปครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับน้องๆมาอยู่กับ skin เอนโซ สงกรานต์ fest ครับผมดูท่าทางการวิ่งเฮ้ยสวยนะมันก็คล้ายๆนาคอสเหมือนกันนะเนี่ย โจมตีปกติครับ ปึ๊บอุ้ย อุ้ย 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 สวยงาม skill แรก พุ่งไปปึ๊บอู้ เฮ้ยน้ำแตกกระจายเฮ้ยสวยนะเนี่ย น้องๆเอ้ย ห้ามพลาดถ้าไม่อยากเติมล่วงหน้าไม่อยากได้กรอบก็รอเติมวันที่1นะ ได้ skin เอนโซดึงก็คุ้มแล้ว299อ่ะอุ้ยนี่ตีตีตีปุ๊บนี่ตีเป็นน้ำ แล้วดูโมเดลของเด็กต้าเด โมเดลเด็กต้าเขาไม่มีเอฟเฟกต์นะน้องๆดูโมเดลก็สวยดีนะผมกระเซ็นเลยให้เขายืนนั้นก่อนมาดูการควงหู แชท เท่จัดว่ะดูดิปับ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  skill 2นะ อ่ะดึง ปึ๊บ เกี่ยวโดนแล้วเป็นไงลองตีลองตีลองตีโอ้แล้วดูดิทุ่มอุ๊บอ๋อทุ่มแบบนี้ อ๋อปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วมีโหสวยว่าวงอลังเกินปับโอ้โห ulti ไม่มีอะไรก็แค่พุ่งผ่านไปปุ๊บ อ่ะ กระชากมานิดนึง skill 1ดึงมา ดึงมา เกี่ยว2ดึง1ปุ๊บทุ่ม ปั๊บเกี่ยว ปุ๊บกระชากเข้ามาอึ๊บ อึ๊บกระชากหน่อยอึ๊บทุ่มเดี๋ยวมาดู ulti ปุ๊บโอ้นี่ ulti แบบตอนที่ท่าที่เข้าไปแซะนะพุ่ง ulti โอ้โหนี่ ulti ปึ๊บโอ้เป็นเกี่ยวเข้ามานี่จับเกี่ยวแบบนี้ก็ปุ๊บพุ่งไปแล้วก็ฟันทีหนึ่งน้อง ไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนครับโอ้ยแต่สวยแล้ว เฮ้ยสวยมาก โอเค ปับ พุ่งไปพุ่งไปกระชากหน่อย กระชากมาหน่อย skill สอง ดึงเข้ามามาดึงมาในป่านี่มามาในป่ากับพี่มาน้องเด็กต้าจะมาในป่ากับพี่นี่ เข้ามาในป่ากับพี่นี่ ดึงเข้าป่าอ้อยดึงเข้าป่าอ้อยนะน้องเด็กต้ามาเข้าป่าอ้อยกับพี่มาเร็วไม่มีใครเห็นในนี้นั่นแหละจ้ะ <laughs> อะไรของกูสองแง่สองงามอ่ะ เฮ้ยถือว่าสวยมากอ่ะเดี๋ยวเรามาปล่อยให้น้องเด็กต้าเขาตีดูดิเป็นไงบ้างอ่ะแต่เขาไม่มีเอฟเฟกต์หรอกแต่จะให้ดูว่ามันเข้ากับไอ้โมเดลเขาเปล่าอ่ะดู ดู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 ผมทองสยายอย่างกับสาวฝรั่งโอ้ดูป้าบก็เป็นสีแดงๆเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าคนไม่เคยเล่นเด็กต้าก็จะนึกว่ามีเอฟเฟกต์นะแต่ก็เป็นอย่างนี้ มาดิเข้าป่าดิน้องมาป่ากับพี่มาเร็วเข้าป่าเข้าป่าเร็วไม่มีคนเห็นหรอกเร็วเข้าป่าเข้าป่าอึ๊บโดนแล้วโดนล้วงชึบชึบ ทุ่มปะทีนึงทะลุทะลวง ทะลวงทะลุ ปั๊บ ปั๊บ ตอนแรกพี่เล่นเอนโซแบบอีหยังวะเล่นยังไงวะไปไปมามาชอบเว้ย เพราะมันเป็นตัวป่าที่แบบสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถเข้าไปมั่วเข้าไปนัวได้แล้วก็ยืนได้นานพี่ก็เลยชอบ ปั๊บ ปั๊บอ่ะโอเคครับน้องๆประมาณนี้เดี๋ยว พี่ไปเปลี่ยน skin ของ เซริก้ามาให้ดูกัน มาสิจ๊ะในป่ามาในป่ากับพี่นี่ในป่ากับพี่ พี่ต้องอยู่ในละทุบเออเข้าป่ากับพี่เข้าป่ากับพี่ อ่ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนมาดูเซริก้าตอนนี้ <laughs> มีท่าเปิดตัวบ้างของเซริก้า นี่ ปึ๊บโอ้โหดึงปาบน้ำกระจายกระเซ็นอุ้ยหมุนหมุนหมุน น่ารักว่ะ เออไปเดี๋ยวไปดูกัน ในเกมเลยปะ เอ้ย เนี่ยมันก็เข้ากับธีมไวโอตัวนี้นะเห็นไหม จ้าไป ไอ้ฮิฮิไอ้ฮิฮิเล่นน้ำกับเอ้ยไอ้ตัวนี้มันอ๋อทาร่านึกว่าเซริก้านี่ไงทาร่า เซริก้าไวโอโอ้โหน่ารักทุกตัว ไปเข้าไปดูกัน โอเคครับผมมาอยู่กับ skin ใหม่ของเซริก้าครับผมเซริก้าสงกรานต์เฟสนะวันนี้ถือปืนฉีดน้ำอย่างตึงนะฮะ อยู่การโจมตีปกติอุ้ย อุ้ย อุ้ยยิงปกติก็สวยแล้ว skill หนึ่ง ว้าวมีน้ำมีน้ำมีน้ำ ปื๊ด บุ้มเพื่อ skill หนึ่ง เคลื่อนตัว skill สอง โอ้โยนเป็ด เฮ้ยโยนเป็ดเหมือนไวโอเลยอะ skill สองอะ ถ้าเราโยนไม่โดนมันก็ยังเป็นเป็ดอย่างนี้อยู่แต่ถ้าเราโยนโดนเป็นอย่างนี้เป็ดบึ้มเป็ดบึ้มเป็นน้ำ เฮ้ย skill แบบอย่างนี้มันเหมือนเป็น ultimate ได้เลยเนาะได้ของไวโอเป็น ultimate เนาะ ตัวนี้ไม่ค่อยมี skin เยอะโอ้แล้วดูกรอบรอบตัวดิเห็นไหมน้องๆพอเราโยนไปอ่ะ
ได้เวลาเก็บข้อมูล
พออ๋อถ้าเราโยนอ๋อมันก็ขึ้นอยู่ดีเนาะไม่มี warp แน่นอนเฮ้ยเข้ากับไอ้ท่า warp ของเราเลย skill หนึ่งพุ่งไป skill สองโยนเอาไว้เช็คพุ่มได้
ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
น้องๆเห็นเป็ดไหมจ๊ะเห็นเป็ดไหมจ๊ะเป็ดเยอะเลยอ่ะมาดู ulti กันเลยดีกว่ามาดูเนี่ยเวอร์วังขนาดไหนลังปึ๊บโอ้โหวงอย่างตึงเราเก็บป้อมเก็บขึ้นลงวางปุ๊บวางแล้วเราสามารถโยน skill สองได้ด้วยเหรอ skill แรกวางป้อมลองยิงปุ้งอุ้ยดูน้ำกระเซ็นปุ้ง
ป้อมเลน
ปุ้ง
ถูกโจมตี
ปุ้งปุ้งแล้วเลือกจุดยิงได้ไหมแล้วถ้าเราเรา flick ได้เรา flick ได้ flick ย้ายจุด flick ย้ายจุดปุ้งปุ้งปุ้งเฮ้ยสวย ulti ก็ดีดีงามดูวงมาดิวงมันเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอวะมันยิงโดนทั้งหมดในกรอบเลยป่าวะเราลองเล็งเป็นตัวนี้เนี่ยอุ้ยเสียงมีเสียงน้ำแบบปุ้ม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 อย่างนี้เลยนะน้องนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยคุ้มแล้วเนี่ย ถ้าเราคือจริงๆถ้าเราไม่อยากทำ quest เยอะอะเราก็เปิดแบบนี้ก็ได้ถ้าไม่ค่อยมีเวลาทำ quest อะนะแต่ถ้าเรามีเวลาทำ quest เดี๋ยวตัวหลักพี่อะ <laughs> มีเวลาบ้างก็ไม่มีเวลาบ้างตัวหลักเดี๋ยวรอเปิดวันที่1นะครับก็ประมาณนี้เนาะ skin นี้สวยอ่ะเดี๋ยวปอให้ไวโอยิงด้วยอ่ะนี่มันเล่นสงกรานต์ด้วยกันเห็นไหมมันเป็นธีมสงกรานต์ไวโอโยนเป็ดเด้ไวโอโยนเป็ดมาเนี่ยโยนเป็ดโอ้เป็ดไวโอตัวใหญ่กว่าเราอะเป็ดเราตัวน้อยว่ะเป็ดเรามันเป็นแค่ <laughs> น่าจะเป็น skin limited ส้มแหละถ้าเทียบกับสงกรานต์
ข้างถนน ไม่ใช่เรื่องง่าย
เอาโยนเป็ดใส่กันโอ้ยโอ้ยจ่อเอาดิเอาดิเอาดิเอ้ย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 วันนี้ต้องเล่นแล้วว่ะเซริก้าเอนโซเนี่ยนะปั๊บปั๊มปั๊มเฮ้ยมันมี skin ก่อนตัวหลักได้ยังไงวะ <laughs> โอเคน้องๆประมาณนี้นะครับสบายสบายสไตล์เรา